วันนี้เรามาที่เขานะคะ
เราจะไปไหนภูอะไรคะ
ภูกระดึงค่ะ
วันนี้น้องอายุจะเดินขึ้นเองใช่ไหมคะทริปนี้เป็นทริปแรกเป็นทริปที่ฮารุโหนะคะเราจะมาวัดใจน้องอายุนะคะว่าจะไปถึงยอดภูกระดึงได้โดยไม่ต้องอุ้มหรือเปล่า เราไปตามเจออายุข้างบนกันเลยค่ะโอ้ยอายุทำไมเธอเครื่องฟิตขนาดนี้เธอไม่รอดาดาเลยเหรอ ดูซิจะได้ไปกี่ซัมกันแน่ <laughs> อายุทำไมไม่เห็นรอดาดาเลยอะ
เก็บพี่กับน้องไหม
<laughs>
โอ้ขอน้องถ่ายรูปเลย
อายุคะหันไป
ให้น้องเป็นตากล้องเหรอ
<laughs> ตอนนี้อายุถึงซัมแฮกแล้วนะคะเพื่อนๆเอานั่งพักก่อน อายุถ่ายรูปกับซัมแฮกไหมมายืนเร็วไปจะถ่ายรูปให้ วันนี้น้องอายุถึงซัมแฮกเลยทุกคนอายุถึงซัมแฮกแล้วเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม ชิวๆเลย เดินได้อีกไหมคะ เดินถึงวังกวางเลยเหรอถึงแน่นะจับมือก่อนสัญญากับอาก่อน
เสื้อจะเปลี่ยนนะมีเอาเสื้อขาวมา
เติมพลังเป็นไง มันเป็นของที่เติมพลังให้หนูเลยนะ ดีไหม ยิ้มเลยยิ้มให้แตงโม เดินมาถึงไหนแล้วคะ ซัมอะไรคะเนี่ยอ่านออกไหม อ่านไม่รู้ ชัมบอแบบอยู่ไปถ่ายรูปกันเถอะไปอาไปถ่ายรูปให้ อยู่เดินมาถึงซัมบอแล้วนะคะ
หกกอก
อายุถึงซัมกกอกแล้วนะคะทุกคนถ่ายรูปไหมคะ ถ่ายรูปกับซัมกกอกก่อนไหม เพื่อนๆวันนี้อายุถึงซัมเกาะสางแล้วนะคะ เหนื่อยไหมคะอายุ ทำไมอาเหนื่อยมากเลย
ก็คนแอบก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
ก็หนูเดินไม่ได้แบกอะไรเลยดูอากระดาษดิ ไปค่ะ เราไปกันต่อนะคะเพื่อนๆ ไปสิลูกไป เพื่อนๆอายุเดินมาถึงซัมกอซางแล้วตอนนี้อายุกำลังพักกินอะไรคะ กินน้ำแข็งใสและอาไปกินอะไรคะ องุ่นดอง แซ่บไหม เดี๋ยวอายุจะไปต่อถึงไหมคะ
ถึง
มาตั้งแต่ตี 5ค่ะ อายุไม่ตอบเหรอคะหนูไม่รู้เวลาใช่ไหม หนูไม่รู้จะตอบยังไง ไปค่ะเจออายุซ้ำต่อไป นะอายุคะอายุถึงไหนแล้วเดี๋ยวดูซิวิ่งไปที่ป้ายเลยถึงไหนแล้วคะ ซ้ำอะไรนะ ซ้ำกกโดนแล้วค่ะ ตอนนี้อาเริ่มหนักแล้วนะคะก็เลยแบ่งให้อายุช่วยถือกระเป๋า แต่กระเป๋าใบนั้นมีแต่ของกินทั้งนั้น หนักไหมคะกระเป๋าของเรา เริ่มเหนื่อยหรือยังคะ
ไม่ต้องไปหาที่พักก่อน
บอกเพื่อนๆสิใครอยากมานี่มาได้ไหมคะ
มาไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันยาก
แล้วทำไมหนูมาได้ล่ะ
เพราะว่าหนู
หนูซ้อมมาแล้วจากบ้านใช่ไหมคะ
ใช่แต่
ต่อไปจะถึงด่านที่ยากที่สุดอีกด่านหนึ่งแล้วนะยู
ใช่ หนูต้องชูกำลัง
หันหน้ามาสิ โอ้โหพลังเต็มไป เราไปตามไปดูอายุในจุดต่อ
หนูต้องปีแล้ว
สปีดจะหกล้มนะคะ อายุถ้าเดินไปนิดนึงอ่ะหนูจะเห็นใบไม้สีแดงนะต้นเมเปิ้ล
ไม่เปิ้ลเหรอ
นี่ ใช่ตามไปสิ ตอนนี้ก็เริ่มมีใบไม้สีส้มๆแล้วเนี่ย
เราเห็นอยู่ ตรงนี้สิ
อ๋อบอกให้เหยียบตรงนี้ โอ้โหไปค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ
เหยียบทำไม
มองไม่เห็นนะสิ มาถึงจุดพักอีกแล้วอายุ
ยังไม่ให้พัก
พักหน่อยเถอะ
ไม่ให้พักแต่ให้นั่งอย่างเดียวถ่ายวีดีโออย่างเดียวนะ
โอเคค่ะ แต่ตอนนี้อายุก็มาถึงซัมแค แล้วไหนไปเดินซิไปชี้ซิเหลืออีกเท่าไหร่คะ อายุต้องเดินอีก6 กิโล ไหวไหมอายุ อายุต้องเดินอีกนะเราถ่ายรูปกับป้าให้อาหน่อยค่ะ
ได้เลยเหรอวะ
เพื่อนๆค่ะน้องอายุมาถึงยอดภูกระดึงแล้วค่ะ
แล้วที่พักเราอะ
ไปอีก5 กิโล นั่นไงป้ายผู้พิชิตภูกระดึงอยู่ตรงโน้น แต่มีคนเข้าแถวเยอะเลยนะคะอายุก็เลยยังไม่ได้ไปถ่าย นั่นไงน้องอายุ เดี๋ยวอายุไม่ไปหรอกค่ะลูก มีคนเข้าแถวอยู่
ไปตี
อายุค่ะไม่เอาไม่น่ารักเลยแบบนั้น ถึงแล้วนะคะแล้วก็ต้องเดินไปที่พักต่ออีก5 กิโล อายุต้องเดินไปต่อนะคะไปถึง ลานกลางเต็นท์โอ้โห alert มากค่ะเดินมาหลังจากเดินมา5 กิโล อายุเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลยเหรอ ทำไมใช้กล้องโทรศัพท์มันดูสวยกว่า สดชื่นเลยใช่ไหมคะ นี่เติมพลังนะคะเติมพลังระหว่างทาง ไปค่ะไปไปด้วยกันนะไปนะไปด้วยกันนะ ไปกันค่ะ ตอนนี้น้องอายุมาถึง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังเกาะอายุดูนู่น ฟอกปอดที่ภูกระดึง เป็นยังไงบ้างอายุ
สุดยอด
ดูต้นใบเมเปิลหน่อย
แต่หนูพยุงตัวเอง
โอ้โห ดาดานำไปไหนแล้วนั่น
หานำไปคิด
ไปสิวิ่งไปสิดาดาไปถึงแล้วนั่นน่ะไปช่วยดาดาขนของเร็ว ทุกคนอายุก็เดินมาถึงละจุดบริการนักท่องเที่ยวที่ไหนคะเนี่ยวังกวางแล้วนะคะเดินมากี่กิโลอายุ สี่หรือ5นี่แหละ อายุก็ได้เต็นท์แล้วนะคะแล้วก็ถุงนอนบางส่วนก็เอามาจากที่บ้านอายุไม่เปิดไม่ได้ออกประตูนั้นนะคะ
ให้คนรู้ว่าเป็นมีคน
ท้องฟ้าที่นี่สวยมากเขาก็รู้เขาไม่ต้องมองเห็นหรอกเขาแค่ใช้ฟังเสียงเขาก็ได้ยินแล้ว เบาๆเย็นนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่ไหนคะผา
เดี๋ยวหนูก็ตามอโภ
ไม่เอาลูกผาอะไรคะโย ผาลมสัก
ขาลมสัก
ถ้าเรา ได้จักรยานเช่านะคะเราก็จะเช่าไปเราจะไม่เดินแล้วค่ะเราเท้าจะหงิกแล้วอายุเมื่อยไหมคะเดินมาเนี่ย
เมื่อย
แต่หนูรู้ไหมหนูเดินมาตลอดทางเลย
ใช่และไม่ได้อุ้มเลยด้วย
เก่งมากบางทีก็สะพายเป้เองด้วย
เอาไปแกะกินให้หน่อย กินให้หน่อย
โอเค
แกะให้หน่อยนะคะแกะให้หน่อยนะคะ
โอเคค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไว้เจออายุที่ผาลมสักนะคะ
เอาไปแกะแล้วก็ยัง
โอ้ ไปไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ได้ขอกินนะไปให้อายุมารีวิวนะเนี่ยว่าอายุอยู่ไหนตอนเนี้ย
จะกินทั้งหมดอ่ะ ไม่
อายุไปอยู่ข้างหน้าหน้าผาเร็วแล้วมาให้เพื่อนดูว่าอายุอยู่ตรงไหนตอนนี้เร็ว แล้วยูจะไม่มีคลิปให้เพื่อนดูนะพรุ่งนี้เช้าอ่ะ นี่อายุมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะผาหมากดูด แต่ว่าไปไม่ถึงนะคะผาหล่มสักจะอยู่ตรง นู้นแล้วมันเย็นมากแล้วมันต้องไปตั้ง7 กิโลไปไม่ไหวนะคะเพราะเราเดินขึ้นมาก็เหนื่อยมากแล้ว ดูคนขึ้นมาดู พระอาทิตย์ตกดินเหมือนกันก็เป็นจุดที่ใกล้ที่สุดที่นักท่องเที่ยวที่เพิ่งขึ้นมาแล้ว สามารถเดินไปดูได้
โตเลยนะคะ
แครอททุกคนหลังจากอายุไปดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วอายุก็มาทานอะไรคะ
นะคะ
หมากระทุ
โอ้ยไม่ใช่ ว่าตั้งไหนแล้วได้ไงว่าเป็นหมูกระทะ
ถูกแล้วใช่ไหมคะ นี่หมูกระทะบนภูกระดึงนะคะในวันที่
น้ำอะไร
เดี๋ยวค่อยสั่ง
อาไปจ๋าหนูอยากโทรหาตอนว่าหนูมาที่
โอ้ น้องอายุคะน้องอายุลองกินใส่ปากสักคำหนึ่งไหม
คะ
เป็นไง
ยังไม่ได้ทันได้กัดเลย
<laughs> วันนี้มันหิวมากไหมคะ หิวมากไหมวันเนี้ย เพราะหนูใช้พลังงานเยอะที่สุดในชีวิตเลยอย่าไปลงนั้นลงนี่เลย เอาไป
มันกัดไม่ค่อยดีอ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนอัน
มันไม่ค่อยนุ่มอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเอาอันชิ้นใหม่นะ อายุไม่ยอมให้ถ่ายนะคะอายุง่วงนอนตอนนี้อายุอยู่ผ่านนกนางแอ่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วไม่งั้นยูจะไม่มีไว้ดูนี่แต่แสงพระอาทิตย์มันยังไม่ขึ้นเต็มที่เลย คนเยอะมากแล้วน้องอายุก็ยังไม่ตื่นดีนะคะ เดี๋ยวไปจะพาน้องอายุกลับเต็นท์ก่อนไป ค่ะเดินไปสิลูกจะถ่ายวิดีโอน้องอายุดิลูก อายุวิ่งไปเลยไปวิ่งตามพี่ไปเลยเร็วๆ แฟชั่นของอายุวันนี้เป็นแฟชั่นสีอะไรคะเนี่ย สีม่วงชมพู มีมินเนี่ยนอยู่ข้างในด้วยนะ โอ้ยลองมองไปข้างหลังเหมือนมีหมอกมีควันเดิมโอ้โห หนาวไปกันต่อดีกว่า วันนี้อายุจะเตรียมตัวลงเขาแล้วนะคะระหว่างทางอายุจะไม่ถ่ายคลิปแล้ว เพราะว่ามันเหนื่อยมากใช่ไหมคะ
ไม่เหนื่อย
อ้าวก็ ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อย
ไหวอยู่ใช่ไหม <laughs> งั้นเราเตรียมตัวไปลงเขาไปกินข้าวแล้วก็ลงเขากันเนาะทำไมมือเย็นเลยล่ะ เอาไปเก็บกล้องก่อนนะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้อายุลงมาถึง
ไอ้คือได้บ
ข้างล่างแล้ว
ี
อายุเดินมาเป็นยังไงบ้าง
สนุก
สนุกไหนสนุกจริงหรือโกหก
สนุกจริงๆ
โอ้ยดูรองเท้าอายุ สนุกแค่ไหนให้ดูรองเท้าดูรองเท้าไป
เราไปด้วย
ตามึงไปสมัครหาเป็นลูกค้า
เราไปด้วย
อ๋อเฮ้ยยู
ไปด้วย
อ๋อ